สวัสดีค่ะ เจอกับครูเปียสังคมศึกษาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ครูเปียก็อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะ วันนี้ครูเปียก็มีนิทานนะ พอเห็นหมู่บ้านอย่างนี้ก็อยากจะเล่านิทานนะ เป็นนิทานเกี่ยวกับหมู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวเราไปฟังครูเปียเล่านิทานกันเลย ไปกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับนิทานเรื่องที่ครูเปียจะเล่าก็มีชื่อเรื่องว่านิทานหมู่บ้านเจ้าปัญหานะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหมู่บ้านเจ้าปัญหาเนี่ยมันมีปัญหายังไง แล้วว่าทำไมมันถึงเรียกว่าเจ้าปัญหา แสดงว่าปัญหามันมากมายเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านหลังหนึ่ง อ่า มีสมาชิกในครอบครัวอยู่สองคน คือแม่ข้าวโพดกับพ่อคะน้า สองคนนี้เพิ่งแต่งงานกัน แล้วก็กำลังจะอยู่ในช่วงฮันนีมูน โดยอาชีพหลักของแม่ข้าวโพดแล้วก็พ่อคะน้าก็คือขายลูกตัวเองนั่นเอง ซึ่งก็เป็น สิ่งแรกลูกคนแรกที่เกิดออกมาก็เป็นลูกแครอท ลูกคนแรกได้ถูกนำไปขาย พ่อคะน้าเป็นคนนำลูกลูกแครอทไปขายวันแรกที่พ่อคะน้าเอาไป พ่อคะน้าขายลูกแครอทได้ ยี่สิบบาท อ่า ทีนี้พ่อคะน้ากลับมาหาแม่ข้าวโพด พ่อคะน้าดีใจใหญ่เลยที่วันนี้ขายลูกได้เยอะ แต่จริงๆแล้วพฤติกรรมการขายลูกเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ แต่อันนี้เป็นการยกตัวอย่างในครอบครัวผักนะ ไม่ใช่ครอบครัวมนุษย์นะคะ อ่า พ่อคะน้าก็เอาลูกแครอทไปขายได้ ยี่สิบบาท วันต่อมากลับมาบอกแม่ข้าวโพดว่าเดี๋ยวเรามีลูกกันอีกดีกว่า อ่า ก็เลยผลิตลูกกันเต็มไปหมดนะคะ อ่า เพื่ออยากจะเอาลูกไปขายเพราะเห็นได้ราคาดี อ่า ทีนี้ก็ผลิตลูกกันนะ ได้เก้าอันด้วยกัน อ่า ได้แครอทเก้าหัว อ่า พอทีนี้พ่อคะน้าก็เอาลูกแครอทไปขายเหมือนเดิม อ่า กลายเป็นว่า ขายให้คนเดิม แต่คนเดิมบอกว่าวันนี้เออ ฉันไม่อยากกินแครอท แต่ฉันจะซื้อ ฉัน ฉันไม่อยากกินแครอท พอไปบ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่สองว่าฉันกินผักอื่นแล้ว วันนี้ฉันไม่อยากกินแครอท ทีนี้อ้าว ทำไงอะ ทีนี้พ่อคะน้าขายลูกแครอทไม่ได้เลย พ่อคะน้าก็เลยจำเป็นจะต้องลดราคาลง เพราะมันไม่มีใครอยากจะซื้อ อ่า พ่อคะน้าก็เลยต้องลดราคาจาก ยี่สิบบาทเหลือ สิบบาท อ่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ลดแลกแจกแถม อ่ะ คนก็เลยเริ่มมาซื้อบ้าง เริ่มมาซื้อบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นก็คือเขาไม่กินแล้ว เหมือนบ้านหลังแรกก็อ๋อฉันกินข้าวแล้ว ฉันมีผักอื่นแล้ว ทำให้สินค้าของพ่อคะน้าเนี่ยเหลือเต็มไปหมดเลย อ่า เพราะไม่มีใครซื้อแล้วลดราคาแล้วเนี่ยยังไม่มีคนซื้อ อ่ะ ลดไปอีก ขายขาดทุนไปอีก ก็ไม่มีคนซื้อ อ่า คือต้องยอมขายขาดทุนนะ อ่ะ คนก็ยอมซื้อไป เพราะเห็นราคามันถูก อ่ะ คนก็เลยต้องซื้อ ทีนี้ ไอการที่พ่อคะน้าขายไปได้ในราคาถูกเนี่ย มันก็ทำให้พ่อคะน้าขาดทุนไปนะ เพราะกว่าจะบำรุงตัวเองให้แข็งแรงเนี่ย เพื่อที่ได้ผลิตลูกได้เยอะๆเนี่ย เสียไปไม่รู้กี่บาทต่อกี่บาท กลายเป็นว่าพอขายเนี่ย ขายได้ขาดทุนซะงั้น อ่า พ่อคะน้าก็เลยร้องห่มร้องไห้ ไปฟ้องเทพธิดา อ่า เทพธิดาแสนสวยนี้ ก็เลยเสกมนต์ให้ โอ้ กำหนดราคาขั้นต่ำอ่า อันนี้คือบทมนต์ของเทพธิดานะ อ่า เทพธิดาเสกกำหนดราคาขั้นต่ำ บอกว่าหลังจากนี้เนี่ย เวลาเจ้าไปซื้อของให้ใคร อ่า คนที่จะรับซื้อของเจ้า จะซื้อของเจ้าไม่ต่ำกว่า สิบห้า บาท อ่า แสดงว่าพ่อคะน้าเอาของไปขายที่ไหน อ่า ก็จะขายได้ในราคาที่ สิบห้า บาทขึ้นไป การที่เทพธิดาเป่ามนต์กำหนดราคาขั้นต่ำเนี่ย ทำให้ราคาสินค้ามันสูงขึ้น จาก สิบ บาท จากที่ต้องลดแลกแจกแถมกลายเป็น สิบห้า บาท ใครที่รับซื้อ อ่า แครอทจากพ่อคะน้าต่ำกว่า สิบห้า บาท คนคนนั้นเทพธิดาจะสาปให้เป็นหมูหมากาไก่ให้หมด อ่า นะ เพราะฉะนั้น คนพ่อคะน้าก็เลยดีใจ อ่า หลังจากนี้พ่อคะน้าจะเอาพาลูกไปขายเนี่ย อย่างน้อย สิบห้า บาทก็ยังพอได้กำไรอยู่บ้างนิดหน่อย อ่า พ่อคะน้าก็เลยปั๊มลูกแครอทเยอะๆเยอะๆไปหมดเลย อ่า เยอะไปหมดเพื่อที่จะเอามาขาย เพราะมันขายได้ราคาดี แต่ปรากฏว่า พอผลิตได้เยอะ สิบห้า บาทก็จริง แต่คนซื้อเป็นยังไงอะทีนี้ คนซื้อก็ซื้อไม่ไหวแฮะ อ่า พอซื้อไม่ไหว เขาก็ไม่ซื้อ พอไม่ซื้อ พ่อคะน้าก็ต้องไปร้องขอกับเทพธิดาอีกนะคะ อ่า เทพธิดาก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะช่วยเหลือท่านเอง อ่า ก็เลยเดี๋ยวเราจะรับซื้อของท่านเอง ซึ่ง การรับซื้อเนี่ยเรียกว่าการรับจำนำ อ่า ล่าสุดในรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ก็มีการรับจำนำข้าวมา ฉันก็จะทำบ้าง อ่า คือการรับซื้อของไว้เองนั่นเอง เพราะว่าไม่มีใครซื้อ อ่า เทพธิดาก็จะซื้อไว้เองนะคะ นอกจากนั้นยังมีการประกันรายได้ให้กับครอบครัวพ่อคะน้าด้วยนะคะ ให้เงินช่วยเหลือต้นทุนนะ การประกันรายได้ก็คือการให้เงินนะคะ อ่า ค่าต้นทุนต่างๆ ทำให้เขาลดต้นทุนในการผลิต พอเวลาขายได้กำไรได้นิดหน่อยอ่ะ ก็ยังถือว่ามันคุ้มทุนนะ เพราะว่ามีรัฐบาลช่วยอยู่ มีเทพธิดาช่วยอยู่ อ่ะ ทีนี้เรามาดูบ้านหลังที่สองบ้าง บ้านหลังที่สองก็เห็นว่า เอ้ย ครอบครัวพ่อคะน้าเนี่ยทำได้เทพธิดามาช่วย เราก็เอาบ้าง อ่า บ้านหลังนี้มีสมาชิกก็คือพ่อน้ำมันนะ กับแม่น้ำตาลนะ สองคนนี้ก็ผลิตลูกเหมือนกันนะคะ อ่า แต่พอผลิตลูกเอาไปขาย อ่า นะคะ เอาไปขายปรากฏว่า คนที่เดือดร้อนล่ะทีนี้ อ่า พ่อน้ำมันกับแม่น้ำตาลไม่ได้ไป ไป ไปฟ้องเทพธิดาเหมือนที่พ่อคะน้า แต่คนที่ไปฟ้องเนี่ยกลายเป็นคนซื้อนะคะ คนซื้อร้องไห้ใหญ่เลย เทพธิดาช่วยข้าด้วย ฉันจำเป็นต้องซื้อน้ำตาลเพื่อไปทำของหวานขาย แต่ตอนนี้ราคาน้ำตาลมันสูงเหลือเกิน อ่า ฉันซื้อไม่ไหว ถ้าฉันซื้อไม่ไหวนี่มื้อนี้ฉันไม่มีเงินให้ลูกฉันกินแน่ๆ ไม่มีเงินซื้อของให้ลูกแน่ๆ อ่า มนุษย์คนนี้ก็เลยไปขออ้อนวอนเทพธิดา เทพธิดาก็เลยให้พรกับ ผู้บริโภคคนนี้กับชายคนนี้ว่า โอมกำหนดราคาขั้นสูง อ่า ก็คือมีเทพธิดาเนี่ยกำหนดเลยว่าน้ำตาล ห้ามขายเกิน กำหนดไว้ ห้ามขายเกิน ยี่สิบบาท อ่าฮะ ขั้นสูงของเจ้าคือ ยี่สิบบาท เจ้าจะขายสูงกว่า ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้า สามสิบ ไม่ได้ สูงสุดคือ ยี่สิบ เจ้าจะขายเท่าไหร่ก็ได้ แต่ห้ามเกิน ยี่สิบ น้ำมันก็เช่นกัน เจ้าจะขายเท่าไหร่ก็ได้ แต่ห้ามขายเกิน สามสิบ มีการกำหนดเพดานไว้ อ่า จะขายเท่าไหร่ก็ได้ ห้ามขายเกินนี้ แต่ขายต่ำจากนี้ได้ อ่า กำหนดราคาขั้นสูงเพื่อให้ราคาน้ำมันกับน้ำตาลมันถูกลง อ่า ทีนี้ผู้บริโภคก็ยิ้มกลับบ้าน อ่า ได้ซื้อของในราคาถูกแล้ว ก็เลยไปชักชวน อ่า ไปชักชวนเพื่อนมา มา มาซื้อของ เพราะของมันถูกอ่ะ อ่า พอไปชัก เอ่อ ชักชวนเพื่อนมา น้ำ แม่น้ำตาลก็ไม่อยากขายน้ำตาลให้ เพราะมันราคาถูก คนขายได้กำไรน้อยก็ไม่อยากขายให้ อ่ะ ทีนี้ทำยังไงล่ะ เออ อ่ะ พอมันเป็นอย่างนี้สินค้ามันขาดตลาดสิ ของไม่พอ พอของไม่พอ อ่ะ ชายคนนี้ก็ไปร้องขอต่อเทพธิดาอีก เทพธิดาก็เอาละ เราจะช่วยแก้ปัญหาในเมื่อปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง เราก็จะช่วยท่านโดยการนำสินค้ามาขายเองนะ เราจะคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะ จะเป็นร้านสีฟ้าๆ เป็นธงสีฟ้าก็คือร้านธงฟ้านั่นเอง หรือจะได้ยินช่วงนี้เนี่ยธงฟ้าประชารัฐ อ่ะ เป็นสินค้า แต่สินค้าประเภทนี้เนี่ยจำกัดไว้ว่าถ้าใครจะมาซื้อเนี่ยค่าช่วยเหลือท่านได้ครึ่งทาง อ่า ท่านจะมาซื้อไว้ตุนเนี่ยเป็นสิบอันยี่สิบอันไม่ได้ จำกัดไว้แค่ ครอบครัวละห้าอันเท่านั้น อ่า นอกจากมีการเอาสินค้ามาขายยังมีการจำกัดราคาซื้อด้วย นะ อันนี้นะคะ เป็นนิทานของบ้านสองหลัง เจ้าปัญหาตอนนี้ถ้าครูเป็นเทพธิดาครูก็ปวดหัวจังเลยนะ ทีนี้เรื่องนิทานเรื่องนี้นะคะ เชื่อมโยงกับการควบคุมราคา ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นเอง ซึ่งการควบคุมราคาก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาแทรกแซงควบคุมราคาในตลาด ซึ่งรัฐบาลก็คือใครลูกในนิทาน อ่า หมู่บ้านเจ้าปัญหาก็คือ เทพธิดานั่นเอง รัฐบาลก็คือเทพธิดา อ่า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตและผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิต อ่า ก็น่าจะเป็นบ้านหลังที่หนึ่งเนาะ มีข้าวโพด อ่า มีอะไร มีผักคะน้า มีแครอท ซึ่งเป็น ของหน่วยผู้ผลิตนะคะ บ้านหลังที่หนึ่งเป็นผู้ผลิต ถูกกำหนดราคาขั้นต่ำเพื่อช่วยให้เขาเนี่ย มี ได้ขายสินค้าในราคาที่สูงขึ้นนะคะ ส่วนบ้านหลังที่สองน้ำตาลกับน้ำมัน อันนี้เป็น ฝั่งผู้บริโภคเป็นคนฟ้องเทพธิดา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการช่วยเหลือผู้บริโภคนะ คือบ้านหลังที่สอง หลังที่หนึ่งช่วยเหลือผู้ผลิต หลังที่สองช่วยเหลือผู้บริโภคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงจากนิทานเมื่อกี้นะ จากนิทานเมื่อกี้ก็สามารถสรุปได้ว่านะคะ การควบคุมราคาอันแรกบ้านหลังที่หนึ่ง การกำหนดราคาขั้นต่ำนะคะ การกำหนดราคาขั้นต่ำสรุปจากภาพที่หนึ่งเนาะ จากสไลด์นะคะ อ่า ตอนแรกเมื่อกี้เลยคลอดออกมาเยอะ อ่า ผลิตออกมาเยอะ ทำให้สินค้ามันล้นตลาด พอขายไม่ออกกลายเป็นภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองขายไม่ออกทำยังไงก็ลดราคา อ่า เหลือหนึ่งบาท โอ้โห อันนี้เรารีบวิ่งมาซื้อเลยนะ พอวิ่งมาซื้อเป็นยังไงล่ะทีนี้ อ่า ทำ มัน มันราคาถูกไง เขาก็ขายได้ แต่ทำไมเขาขาดทุนน่ะ เขาบอกว่าเออ ยอมขายขาดทุนก็ต้องยอม แล้วก็ร้องไห้ฮือๆนะ ชาวนาคนนี้ ทีนี้รัฐบาลภาพที่สามนะคะ ก็เข้ามาช่วยโดยการกำหนดนะคะ ราคาขั้นต่ำขึ้นว่า อ่า ห้ามซื้อต่ำกว่าราคาสองบาท กำหนดราคาเห็นไหม แต่เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่กำหนดเป็นราคาห้าบาท กำหนดให้มันสูงๆไปเลย ถ้ากำหนดราคาสูงๆ ผู้บริโภคก็จะซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเอาราคาดุลยภาพ ราคาระดับกลางๆ ระดับพอดีนะคะ รัฐบาลเข้ามาช่วยกำหนดราคาขั้นต่ำ เพื่อทำให้ราคาสินค้ามันสูงขึ้นนั่นเองนะ คือไม่ให้มันต่ำเกินนั่นเองนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสรุปอันที่สอง อ่า ก็คือการกำหนดราคาขั้นสูงของหมู่บ้านของบ้านหลังที่สองของพ่อน้ำมันกับแม่น้ำตาลนั่นเองนะคะ ก็เรื่องประมาณว่าตอนแรกเนาะ เออ สินค้ามันน้อย แล้วเขาก็จะไปซื้อ พอไปซื้อเนี่ยเขาซื้อในได้ในราคาที่มันแพง อ่า พอมันแพงเสร็จปุ๊บ รัฐบาลก็เลยกำหนดราคาขั้นสูงไว้ว่าคุณห้ามขายเกินกว่าราคานี้นะ ให้ขายต่ำกว่านี้เหมือน เอ่อ หน้ากากอนามัยหรือแมสเนี่ยเห็นไหม เรามีการกำหนดราคาว่าห้ามขายเกินอันละสิบบาท เห็นไหมคะ ถ้าใครขายเกินอันละสิบบาทนี่ถูกจับคือผิดกฎหมายนั่นเองนะ มีการกำหนดราคาดุลยภาพไว้นะคะ เพื่อให้ราคาสินค้ามันลดลงเนาะ แต่ปัญหาก็คือเมื่อราคาสินค้ามันถูกลงจากนิทานเมื่อกี้เหมือนกัน ผู้บริโภคก็ไปเรียกผู้บริโภคคนอื่นมาซื้อกลายเป็นว่าสินค้ามันขาดตลาด รัฐบาลก็เลยเข้ามาช่วยโดยการ เอาสินค้ามาซื้อมาขายให้ในราคาที่ถูกแล้วแต่เราก็มีการจำกัดปริมาณการซื้อเหมือนกัน เวลาที่เราเดินไปในห้างเซ็นทรัลโลตัสบิ๊กซีเห็นป้ายไหมคะ อาจจะมีเขียนว่าซื้อครอบครัวละสามขวด อ่า ห้ามเกินสองขวด ห้ามเกินสี่ถุงห้าถุง ส่วนใหญ่จะเจอในรูปแบบของสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีการกำหนดราคาขั้นสูงเนาะ เพราะมันเป็นการช่วยเหลือผู้บริโภคนะคะ นั่นให้หนูสันนิษฐานได้เลยว่าตอนนี้สินค้าชนิดนั้นน่ะ มันเป็นสินค้าที่ขาดตลาดนะคะ หรือช่วงหนึ่ง อ่า ที่มีการกักตุนมาม่าเลยช่วงน้ำท่วม อ่า มีการกักตุนมาม่าจนมาม่ามันไม่พอหรือช่วงโควิดที่เป็นหนักๆนะคะ อ่ะ ก็มีการกักตุนมาม่าไว้ มาม่าขาดตลาด อ่ะ ในประเทศก็ผลิตไม่ทันทำยังไง ก็เลยมีการนำเข้าสินค้าจากต่างชาติ นั่นก็ถือว่าเป็น ภาวะที่มันขาดตลาดและนั่นคือการแก้ปัญหารูปแบบหนึ่งคือการนำเข้ามาหรือการจัดขายให้กับประชาชนในรูปแบบที่มีการจำกัดปริมาณนะคะสรุปได้ว่าการกำหนดราคาขั้นต่ำเป็นการช่วยเหลือผู้ผลิตสินค้าก็จะเป็นสินค้าพวกการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพาราที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะส่วนอันที่สองบ้านหลังที่สองคือการกำหนดราคาขั้นสูง เรากำหนดเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคกำหนดราคาขั้นสูงเพื่อให้ราคาสินค้ามันต่ำลงเห็นไหมคะเป็นไปในทิศทางตรงข้ามอันนึงกำหนดขั้นต่ำเพื่อให้สูงอันนึงกำหนดสูงเพื่อให้ต่ำนะคะอันนี้คือการควบคุมราคานะคะของรัฐบาลแล้วทีนี้ถามว่าเราเนี่ยเวลาเราควบคุมเนี่ยเราต้อง เอ้ยช่วยแค่ผู้ผลิตอย่างเดียวไหมหรือช่วยแค่ผู้บริโภคช่วยพร้อมกันเลยได้ไหมคำตอบก็คือช่วยพร้อมกันได้ค่ะเพราะเทพธิดาใจดีนะอ่าเราก็สามารถช่วยได้ช่วยผู้ผลิตแล้วก็ช่วยผู้ผู้บริโภคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนที่ครูบอกนะราคาต้องเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหกำหนดให้ซะสูงมากเลยไม่ใช่เนาะเราสามารถตอนนี้ก็จะมีการกำหนดราคาเหมือนกันนะจะมีการกำหนดราคาข้าวราคายางพารานะคะกำหนดราคาขั้นต่ำแล้วก็มีการกำหนดราคาขั้นสูงในช่วงนี้ก็คือหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ พวกสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตก็จะมีการควบคุมราคาไว้เพื่อช่วยเหลือประชาชนแล้วก็เพื่อให้เศรษฐกิจมันดำเนินไปได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการควบคุมราคาเนาะถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้หรือว่าทักแชท ครูมาหรือสอบถามมาใน Google Classroom ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ครูเปียก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ